ได้เวลาฤดูกาลออกพรรษามาถึงอีกวาระ หนึ่งไตรมาสกับการปฏิบัติธรรม น้อมนำพระรัตนตรัยไว้เป็นสรณะ จะได้ร่วมกันฉลองศรัทธา ถวายผ้ากฐิน เปลี่ยนผ้าไตรจีวร ให้พระสงฆ์ผู้ทรงคุณ หก พฤศจิกายนของทุกปี ฉลองบารมีพระอาจารย์ชาญ ธรรมชโย เจ้าวาดวัดป่าเขาล้อม และมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล ครบ เจ็ดสิบสี่ ปี ในพรรษานี้ เชิญท่านพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานถวายผ้ากฐิน และสรงน้ำพระอาจารย์ชาญโดยพร้อมเพรียงกัน และขอเชิญร่วมบวงสรวง ประกอบพิธี เปิดอาคารอาโรคยาอาสม สาขาวัดป่าเขาล้อม โดยทีมงานวัดสระแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ มาบริการนวดตอกเส้น แก้อาการ พร้อมสมุนไพร อันลือชื่อของวัดสระแก้ว ที่กำลังเป็นที่สนใจของผู้ป่วยทุกโรค มาบริการที่วัดป่าเขาล้อมตลอดไป และทีมงานพราหมณ์บวงสรวง ชุดใหญ่อลังการ ชมการแสดงฟ้อนรำภูไทย จากขบวนฟ้อนรำ สามหมู่บ้าน พร้อมใจกัน รำถวายหลวงพ่อพันปี ศรีตะเคียนทอง ยิ่งใหญ่และอลังการ งานกฐิน วัดป่าเขาล้อม วันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉลองอายุวัฒนมงคล หลวงพ่อชาญ ธรรมชโย มีบริการโรงทาน อาหารอร่อยตลอดงาน ขออานิสงส์ความปรารถนาใดที่ท่านตั้งใจ จงได้สมประสงค์ เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ด้วยกุศลแห่งบุญกฐิน จงหนุนนำให้ท่านทั้งหลาย จงโชคดีตลอดไป ตลอดกาลและนานเทอญ